ลูกชายคนเล็กกับลูกชายคนโต
เออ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 
เออ ลูกชายคนเล็กคนโตเลย
ต้อง balance ชีวิตค่ะ
อืมอืม
เออ
คุณแม่ลูกสองเป็นยังไง
ลูกแม่ลูกสองใช่ไหม
เออมันแบบในความรู้สึกเราเคยคิดจะมี moment แบบนี้บ้างไหมสองคน
ไม่เคย
เออ
ไม่คือจริงๆเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะแบบว่าโอ๊ยชีวิตนี้จะแบบว่าฉันจะ plan จะแบบมีลูกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเป็นชีวิตสาวโสด
อ่าฮะ
เออ
สวยๆแต่ว่าพอมีลูกเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเปิดโลกเรา
ค่ะ
อืม
ทำให้รู้ว่าแบบว่า
เออ
เป็นมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่แบบน่ารักมีคุณค่าอะไร
อืมเออ
อ่า
มีหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีสอง
อืม
ไม่หนึ่งคนเมื่อกี้แซวเล่นเมื่อกี้สามี <laughs>
อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
สามี
อ๋อ
สามี
ตอนนี้
สามีคือลูกคนโต
เข้าใจเข้าใจแล้ว
พัฒนาการลูกเราเป็นไงบ้างตอนนี้
มันเป็นไงบ้างเออกับพัฒนาการ
อะไรนะคะ
พัฒนาการ
ลูก
ดีค่ะถือว่าพัฒนาการดีมากก็คือตอนนี้เขา1 ขวบ 7 เดือนแต่วิ่ง
อ่า
วิ่งแล้วก็แบบรู้เรื่องทุกอย่างพูดอะไรคือรู้เรื่องหมดเลยแล้วก็เริ่มพูดได้พูดตามได้เยอะมากแล้วอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือเรากับสากับแฟนเลี้ยงกันเองมีผู้ช่วยไหม
มีคือมีพี่เลี้ยงที่มาอยู่ด้วยกันคือมาช่วยเลยตั้งแต่แบบ 10 วันที่กลับมาอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบช่วยเขาโดยการที่แบบมันจะมีพวกของเล่นเสริมพัฒนาการอะไรแบบเนี้ยนี่ก็ใช้เขาเล่นแต่แบบนั้น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
แล้วก็พาไปพวกแบบ playground ที่เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเขามีอย่างนี้แล้วมันอยากมีอีกคนหนึ่งเลยไหมหรือว่า
คือต้องบอกว่าเนี่ยจากวันที่คลอดจนวันเนี้ยยังนอนไม่พอสักวันเลย
เพราะว่า
อ่า
<laughs> ไม่เพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเหมือนเขาจะตื่นกลางคืนเยอะมันก็จะมีรอบเพราะเรารู้สึกว่า
ไม่นอนไม่เป็นเวลา
มาทานนม
ใช่เราก็อยากจะเต็มที่ด้วยจนถึงตอนนี้นี่ก็ยังแบบมีปั๊มนมด้วย
อ๋อ
อืม
ใช่
ลูก
กี่ชั่วโมงคะทุกวัน
กี่ขวบแล้วอะ
ขวบกว่าละ
ขวบ 7 เดือนแต่ยังปั๊มนม
เดือนนะ
กี่ชั่วโมงครับที่พี่แนนนี่ได้นอน
ก็ประมาณห้า ถ้าเกิดตอนนี้ถือว่าเยอะนะคะ5 ถึง 6 ชั่วโมงแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยคือไม่ค่อยมีเลย
อ่า
จริงๆก่อน
อืม
จริง
ที่จะแบบมี
อืม
ทำกันบ้านไหมว่าเออเราอาจจะต้องเจอเวอร์ชันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มาทำการบ้านตอนท้อง
อ๋อ
เราก็แบบเตรียมตัวเตรียมใจแล้วมีเพื่อนที่มีลูกอ่ะเขาพูดไว้เขาบอกว่านอนเยอะๆนะเดี๋ยวจะไม่ได้นอน
ใช่มาแล้ว
อืม
อ่า
อืมอืม
<laughs> เราก็ไม่เคยเชื่อเลยจนกระทั่งออกมาก็คือจริง
จ้ะ
อืมมันย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้ย้อนกลับไปว่าทำไมถึงยังต้องให้กินนมอยู่
อืม เพราะว่าคือจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ศึกษาว่าท้ายที่สุดนมแม่คือดีที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราทุ่มเทเวลาของเราอะแค่2 ปีแรกเองคือนี่วางไว้2 ปีแล้วมันจะดีกับเขาทั้งชีวิต
อืม อืม
หรืออย่างอาหารอย่างเงี้ยเขาเริ่มกินตั้งแต่6 เดือนนี่ก็ทำทุกมื้อเลยนะ
อ๋อทำเอง
อืมอืมอืม
ทำเองทำเอง
อืม
อืม
ทุกมื้อเราก็ดูโภชนาการไม่ให้กินขนมไม่ให้กินน้ำตาลคือเราแบบโอ้โหแบบเป๊ะมากเพื่อวางรากฐานชีวิตเขาเนี่ย
อย่างนี้เราก็คือต้องปั๊มนมเก็บไว้ตลอด
อ๋อ
ก็ปั๊ม
หรือว่ามีสต็อกอยู่แล้ว
ไม่สต็อกเนี่ยใช้หมดไปแล้วตอนป่วยที่ผ่านมา
อืมอ่าอ่า
อ่า
แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบปั๊มรอบต่อรอบแล้วพยายามเก็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
โทษทีมันยังมีอยู่เหรอหมายถึงว่า
แต่น่ะ อยู่เออใช่น่ะสิ
ก็มีคือเหมือนเราก็ไม่เคยหยุดไงคะแต่มันก็จะมีแบบน้อยลงบ้างกว่าตอนแรกอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
อืม
ใช่
แล้วพัฒนาการลูกเป็นยังไงบ้างพอได้กินนมจากเราเขา
โหก็คือเขาแทบไม่เคยป่วยเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเจอเชื้อไวรัสจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ป่วยแต่หายเร็วมากคือไข้ขึ้นสูงมากนะแต่ร่าเริง
อืม อืม
อืม
ใช่
<laughs>
และเออ
ไข้ขึ้นแบบ
คือยังไงเบิกบาน
คือไม่ร้องไห้
เบิกบานก็มีร้องไห้งอแงบ้างตื่นมาร้องตอนคืนบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนเขาแข็งแรงมากแล้วเขาหายเร็วมากเหมือนร่างกาย recover เร็ว
เออ หรือว่าเพราะ DNA พ่อกับแม่เพราะว่าพ่อก็เป็นฟิตเนสแม่ก็แบบว่าออกกำลังกายมันรู้สึกว่าส่งผลถึงลูก
เออ
เป็นไปได้เพราะก็ตัวใหญ่เป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เล่นแข็งแรง
คุณสามี คุณสามี support ยังไงบ้างครับเรื่องการเลี้ยงดูลูก
โอ้โหเรื่องจริงๆคุณสามีเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเขาจะชอบเล่นด้วยมากกว่า จะชอบเล่นด้วยแต่ว่าอย่างแบบเรื่องเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าปล่อยให้นี่เป็นคนดูแลแล้วก็พี่เลี้ยงแล้วเขาก็จะมา support เวลาวันที่พี่เลี้ยงหยุด
อ่า
หรืออย่างช่วงกลางคืนในช่วงที่แบบว่าเด็กๆเลยเนี่ยเขาก็จะแบบตื่นขึ้นมาช่วยกันสลับ
ไม่งั้นถามเลยคุณสามีเราชอบทำคอนเทนต์เนอะ คอนเทนต์เพิ่งเอาลูกไปวาง
<laughs> บังคับ
แล้วก็อุ้มแม่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้างคนก็แบบไป
เออ
คนชอบ
วิดไปวาดใน TikTok
เออ
โอ้ดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ชอบนะคะตอนนี้ก็มีเวลาทำคอนเทนต์น้อยลง
เออเออเออ
เออ จริงๆคน
ไม่ใช่
ความหวานความแซ่บคู่เราก็ยังไม่ลดลงเลย
ก็คือเราพยายามอันเนี้ยมันเป็นความเห็นตรงกันของเราสองคนเนาะเราพยายามจะบอกว่าถึงแม้เราจะมีลูกอะแต่คือเราก็ยังเป็นคนรักกันอยู่นะคือชีวิตในความเป็นคนรักอะเราก็ต้องคอยเติมเต็มให้กันไม่ใช่จะปล่อยให้มันแบบเหือดแห้ง
เออ
ค่ะ
อย่างสมมติแบบต่างคนต่างทำงานกลับมาอะไรเงี้ยค่ะรู้แล้วว่าต้องอยู่กับลูกแต่เราก็จะแบบทุกครั้งที่เจอหน้ากันต้องกอดกันนะ
อ่า
วันนี้ยังไม่ได้แบบไม่ได้กอดกันเลยไม่ได้จุ๊บกันเลยไม่ได้แบบ เหมือนแสดงความรักเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนทำกับมัน
อ่า แต่อย่าง
แล้ว
ทุกๆวัน
คอนเทนต์
จริงๆใครเป็นคนเริ่มทำคอนเทนต์
นี่เริ่มทำค่ะคุณสามีเขาไม่ใช่อะไรแบบนี้เลย
อ๋อเห
อ่
อ่า
รอ
า
ใช่ตอนแรกๆมีขู่บังคับหลังๆเริ่มส่งคอนเทนต์ตัวอย่างมาให้
อยากอ่าเอาแบบนี้
อ้าวแต่ทำไมสามีเราดูเล่นเนียนกว่าเราอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
เอออย่างเวลาแบบว่าจะอุ้มเราหรือว่าเอาลูกวางหรือว่าพาเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าดูเขาตีบทแตกนะ
เนียนเนียน อาจจะเพราะว่าเขาไม่ใช่สายอะไรแบบนี้เขาก็เลยแบบเป็นธรรมชาติมากกว่าหรือเปล่าอาจจะมี
อ่าแต่คนเขียนบท
อ๋อ
ความแบบ
คือเรา
คนเขียนบทคือเราค่ะ
อ่
เออ
หลายคนก็เลยแซวว่าอยากโดนอุ้มแบบเราบ้าง
า <laughs>
เออจริงๆรู้สึกไงบ้างกับคอนเท
เออ ชอบคำนี้
อยากโดนใครอุ้มอยาก
นต์
อยากโดนสามี
โดนสามีอุ้ม
แล้ว
อุ้มเออทุกคนอยากเป็นแนนนี่อ่ะ
คอนเทนต์แนวคอนเทนต์ เออ รู้สึกไงคอนเทนต์แนว 18บวกที่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เออ
รู้สึกว่าทำให้คนชวนคิดต่อ
คุณใช้ คุณใช้แนวติดเรทเนี่ย
ก็จริงจริงๆก็อยากให้ขำๆ enjoy กันไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
บางทีนี่ก็เป็นคนที่จะแบบเวลาว่างๆก็นั่งชอบเปิดดูอะไรขำๆเนี่ยแหละเรา
เออ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแบบเนี้ยให้คนที่ติดตามเราเขารู้สึกแบบสนุก
อ่า
enjoy มากกว่า
จริงๆมันแค่คอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหม
แค่คอนเทนต์แค่คอนเทนต์
พอจบพอถ่ายจบมันไม่ เอาก็เห็นว่าปิดประตูห้องนอน
<laughs> ไม่รู้สินะ
เออ จริงๆเวลาคนมาเม้นเขารู้สึกไงบ้างอ่านเม้นบ้างมาเวลา
เออได้อ่านได้เออ
อ่านค่ะอ่าน
เออ
ยังไงบ้างเม้นที่รู้สึกว่าอู้
ก็ หลายๆคนก็แบบบางคนก็อินก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคนจะมองว่าเป็นคู่แซบอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเราแซบแซบจริงไหมครับ
กูแซ่บ แซ่บยังไงอะ
หมายถึงว่าแบบ
หมายถึงด้วยความที่แบบว่าสามีเราก็คือคอนโดมันร้อนเสื้อผ้าอาจจะใส่ไม่ค่อยครบชิ้น
เออ เออถอดเสื้อเราก็เป็นแบบเซ็กซี่ด้วย
เออ
นางไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยใส่เสื้อเลย
อะไรอย่างเงี้ย เอ้
โอ้ย
ย
บ้านอยู่ไหน
อันนี้แล้วพอมันลงไปอย่างนั้นเขาไม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมีคนเข้ามาเม้นแบบว่าอยากสิงร่างเราบ้างไหมหรือว่ามีไหม
มี
เออ
เออ
มีเรื่อยๆ
พี่เนนนี่ห่วงไหม
แต่จริงๆเขาเป็นคนขี้อายมาก
อ่าหรอ
เป็นคนขี้อายคือถ้าเกิดอยู่ข้างนอกสมมติเขาเข้ามาเขาเห็นคนเยอะอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คือหายไปแล้วนะ
อ่า
เออ
คือแบบเปิดห้องเข้ามาอย่างเงี้ยปิดเลยนะ
เออ
อ้าว
อ่า
ขี้อายมาก
แต่เวลาทำคอนเทนต์ไม่ใส่เสื้องี้เขาไม่อายเวลาคนเข้ามาเม้นคนเข้ามาแบบ
ไม่คือเขาไม่ได้เห็นเหมือนแบบอะไรไม่ได้เห็น react ไม่ได้เห็นการตอบโต้ของคนไงคะใช
อ่า คือชิลสบายใจใน
เขา
่
พื้นที่ของ
ไม่ไปแอบอ่าน feedback ของมาแอบอ่านที่เขาคอมเมนต์
เขาเป็น เทรนเนอร์ฟิตเนส
เขาอ่านคือเขาอ่านภาษาไทยไม่แข็งแรง
อ๋
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะไม่ค่อยได้มานั่งอ่านเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ อ่า
อ่าแต่ต้องถามพี่แนนนี่ว่าห่วงไหมถ้าเกิดตอนนี้
ถ้าอ่านอาจจะตกใจ
เออมีคนแบบว่า
แบบแฟนคลับสามีจะเพิ่มมากขึ้น
ถ้าคนรู้สึกแบบโอ้โหว้าว
โอ้
เออ
ขอบคุณมากกว่าค่ะขอบคุณมากไม่
เออ
เออ
ได้ห่วงอะไรเพราะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนมาชื่นชอบเขา
อ่า
ค่ะ
บางทีเราไปเดินกับเขาคนจำเขาได้จำเราไม่ได้
อ่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
ทำไม
เราเป็น
เยอะไหม
ธงคู่อันดับหนึ่งนะ
เยอะไหม
ทำไม
เออ
เออเขาแสดงยังไงคะเขาแสดงยังไงสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็แบบบางทีไปเซเว่นไปอะไรเงี้ยอุ้ยหนูจำพี่ได้พี่มาจาก
เอ
TikTok
เออ
แล้วนี่ก็พยายามมีใกล้ๆอย่างเงี้ย
เออ
เออ
จำไม่ได้
ทั้งที่ยืนคู่กันใน TikTok
ถามรู้จักเกอร์ลี่เบอรี่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถามไม่ถามยืนเงียบๆบ่อยนะ
เออ
ค่ะ
หลังๆก็เลยแบบโอเคมาถ้าเกิดจะถ่ายคลิปอะไรเธอมาถ่ายกับฉัน
อ่าแต่ว่าคอนเทนต์นี้มันประสบความสำเร็จแล้วได้เขียนบทใหม่ไหมครับว่าจะแบบลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นไหม
อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆมีเรื่อยๆค่ะก็ดึงเขามาเรื่อยๆจนตอนหลังเขาก็เริ่มสนุก
เรื่อยๆใช่ไหม อ่า สนุก
ใช่
เรามีแผนการใช้ชีวิตคู่ยังไงครับแบบว่าหรือว่าให้น้องโตแล้วมีอยากมีคนเลยไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นลูกคนเดียว
อ่า
เรา happy มากเรา
ก็เลยอยาก
happy กับการเป็นลูกคนเดียวแล้วเคยมีเหมือนกันคนบอกว่าทำไมไม่มีอีกคนเขาจะได้เป็นเพื่อนกันแต่เราอ่ะอยากให้ลูกเป็นเพื่อนเรา
อ่า
เหมือนตอนนี้คือทุ่มเทเวลาให้เขาเต็มที่ทุกอย่างเลยก็เลยแบบ happy มากกับตรงนี้ยังไม่อยากที่จะแบบเหมือนปันใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้
อ่
ก็
ยใช่
าแต่ถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคได้อยู่ไหมครับ
ก็ ยังมี plan อยู่ไหมคิดว่าจะมีไหมคนที่สองหรือว่ายังแบบว่าไม่คิดเลย
โดยส่วนตัวไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แต่คุณสามีพูดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีน้องสาวไงคะ
อ่
อ่
เขาก็เลยแบบ
า
า
ว่า
สะกิด
อยาก
อยาก
สะกิดเลยเหรอ
หมายถึงตะกิดว่าอยากมีลูก
โอเค
คิดอะไรวะ
สะกิดถามว่าเออมี
เออ
เอออยากมีไหมอย่างนี้เออ
อ่ามีถาม
แต่ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคพี่แนนนี่ก็ตามธรรมชาติใช่ไหมครับสบาย
เออ
ก็น่าจะอย่างนั้น
ๆเออ
แต่อันนี้ก็เลี้ยงน้องให้ดูแบบโตดูแลตัวเองก่อนใช่ไหมครับก็คงยังไม่มีคนที่สองตามมาเร็ว
ใช่ อยากให้ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
อ่า
ๆอืมก็ใช่ทำในเด็ก
อาจจะเป็นช่วงเข้าโรงเรียน
ใช่ คือถ้าเกิดมีคนหนึ่งก็คือเริ่มใหม่อีกรอบนึงนะ
อ่า
ก็ต้องดูแลคุณใหม่อีกรอบนึงนะมันก็แบบ
อีกดีดี
จ้ะโอเค
แต่คุณเรากลับมาเร็วดีกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะกลับมาเป็นแบบ
กลับมาเร็วเหมือนกัน
นอยไงคะจริงๆจริงๆตอนแรกหลังคลอดอ่ะเราก็ดูไว้เนาะว่าแบบเอ้ยเขาทำอะไรยังไงกันก็ออกกำลังกายพยายามกลับมาออกให้ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกวางไว้6
เออ
เดือนแต่มันไม่กลับมาเท่าเดิมใน6 เดือนมันก็ค่อยๆแบบใช้เวลาไป
อืมแต่ตอนนี้กลับมาเท่าเดิมเหมือนตอนแบบยังไม่มีลูกนี่เท่าเดิมแล้ว
นาน เท่าเดิมเท่าเดิมแล้วค่ะแต่มันก็จะมีบางอย่างที่มันแบบเอ๊ะมันเปลี่ยนไปนิดนึงผิวหนังนู่นนี่นั่นเราก็ดูแลกันไป
พี่นี่บอกนานแค่ไหนนะมากกว่า6 เดือนกว่าจะรี
เกือบปีอะค่ะ
อ่า
คือ6 เดือนอะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันไม่แบบ
Firm
มันไม่ firm ใช่
อ๋อ
ตอนนี้พอใจไหมครับตอนนี้พอใจแล้ว
ก็พยายามให้มันดีขึ้นเรื่อย
อีกนิดนึงอ๋อ
อืม
อ่ะโอเค
ๆเพื่อคอนเสิร์ต
เออโอเคขอบคุณครับพี่แนนนี่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงพี่แนนนี่